Everyone, welcome to English class with ครูฟ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษเช่นเดิมนะคะวันนี้ให้นักเรียน everyone take out the book, please. หยิบแบบฝึกหัดหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะโอเค everyone open your book page number 5 เปิดไปหน้าที่ 5 เลยค่ะ เราจะเจอกับรูปภาพแบบนี้ค่ะ Okay, everyone look at the picture and listen the conversation and write the number on the book. ให้นักเรียนฟังบทสนทนาที่ครูจะเปิดให้ฟังต่อไปนี้นะคะ เสร็จแล้วเขียน number ก็คือตัวเลขค่ะ เขียนตัวเลขลงไปตามแต่ละสถานการณ์ของบทสนทนาค่ะ Are you ready? Okay, let's go.
Page 5. A. Listen and number.
Dialogue 1.
Are you going to the UK?
Yes, we are. Dialogue 2. School's out in 3 days. I can't wait for summer vacation. I can't either. Dialogue 3.
Our trip starts in June.
Where are you going?
First, we're going to Australia.
Dialogue 4. This is Mr. Gray.
Is he a tour guide?
Yes, he is.
โอเค นักเรียนคงเขียนเสร็จแล้วต่อไปไป part B เลยค่ะ part B เป็นบทสนทนาที่มาจาก conversation เมื่อกี้นะคะ ก็คือ ต่อไปให้นักเรียนมาเขียนเรียงตัวเลขหรือเรียงสถานการณ์นะคะ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มอ่านกันก่อนค่ะ Everyone repeat after me. ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะดูอันแรกเลยค่ะ อันนี้ number one เขียนไปแล้วนะคะ School is out in 3 days. School is out in 3 days. ต่อไป number two. I can't wait for summer vacation. I can't wait for summer vacation. ต่อไป number three. I can't either. I can't either. เสร็จแล้วข้อหนึ่งค่ะ ต่อไป number two. Number two ต่อไปมาเรียงตัวเลขกันก่อนนะคะนักเรียนคิดว่าประโยคไหนที่ขึ้นต้นเป็นอันดับที่หนึ่งเอ่ย ประโยคสุดท้ายถูกต้องค่ะ เติมตัวเลขลงไปก่อน Our trip start in June. June ในที่นี้หมายถึงเดือนอะไรเอ่ย เดือน เดือนมิถุนายน ต่อไป number two, Where are you going? Where are you going? แล้วจะไปที่ไหนอะ Number three, First, we are going to the Australia. First, we are going to Australia. เราจะไปที่ประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ ต่อไปนำประโยคมาเขียนด้านล่างเลยค่ะ Our trip start in June. Where are you going? First, we are going to Australia. ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าประโยคไหนที่เป็น number one คะ เป็นต้องใส่หมายเลขหนึ่งข้อสุดท้าย เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไง มีประโยค ประโยคอะไร ประโยคคำถาม มีคำถามก็ต้องมีคำตอบ ซึ่งคำถามต้องมาก่อนคำตอบถูกต้องค่ะ เรามาอ่านพร้อมกัน Are you going to the UK? Are you going to the UK? Yes, we are. เราจะไปเที่ยวที่ประเทศ UK กันไหมคะ UK ในที่นี้ประเทศย่อมาจากประเทศสหราชอาณาจักรค่ะ ก็ตอบไปเลย Yes, we are. Yes, we are. เสร็จแล้วก็นำมาเขียนเลยค่ะ เสร็จไปข้อ 3 ต่อไปข้อถัดไป ดูที่ part A เลยค่ะ โอเค Everyone listen the conversation. Circle, draw a line, draw two line. Draw two line ในที่นี้ก็คือว่าโยงเส้นให้มันเชื่อมโยงกันไปยังสองที่ก็คือว่า อย่างเช่นข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า Mr. Green Mr. Green เป็นไกด์ทัวร์ ไกด์ทัวร์นะคะ ไกด์ทัวร์ แล้วก็โยงมาที่รูปภาพ เป็นภาพคนที่ยืนอยู่ประมาณ 5 คน นักเรียนคิดว่าคนไหนเป็นไกด์ทัวร์ ก็ต้องเป็นคนที่ถือธงถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มบทสนทนาหรือว่าฟังบท conversation กันเลยค่ะ โอเค Are you ready? Let's go.
Page 6. A. Listen, circle, and draw two lines.
Number 1.
This is Mr. Green.
Is he a tour guide?
Yes, he is.
ข้อ 1 เราทำไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ
Number 2. This is Mrs. Hall.
Mr.
Is she a teacher?
Hall
Yes, she is.
Teacher.
Number 3.
This is Mr. Wood.
Is he a baseball player?
Yes, he is.
Player นะ คนที่ Mr. Wood player ก็คือผู้เล่น
Number 4. This is Miss White.
Is she a police officer?
Mr. White
Yes, she is. Number 5.
This is Mr. King.
Is he a firefighter?
Yes, he is.
แล้วก็มาโยงเส้นกันทีนี้ฟังบทสนทนาเข้าไปแล้ว คนที่สองคนนี้นะคะ Mr. Hall Mr. Hall เขาบอกว่าเป็นอาชีพอะไรเอ่ย เมื่อกี้ที่ฟัง อาชีพ teacher เสร็จแล้ว teacher คนไหนคะ teacher นักเรียนคิดว่าคนไหนเป็นครู คนที่สามแล้วก็ต่อไป Mr. Woods เป็นนักบาสบอล player baseball player แล้วก็ต่อไป Mr. White police officer police officer แล้วก็ Mr. King firefighter แล้วก็ลากเส้นอย่างนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนประโยค ข้อหนึ่งซึ่งเขาเขียนไปแล้วว่าเป็น Mr. Green is a tour guide ต่อไปคนที่สอง คนที่สองก็คือคนนี้นะคะ เป็น Mr. Hall Mr. Hall เป็น teacher คนที่สามก็คือคนนี้ Mr. Woods baseball player ต่อไปคนที่สี่ Mr. White police officer The last number, number 5 Mr. King firefighter เสร็จแล้วค่ะ โอเค